คนทางไกลที่คุณคิดถึงเขาคิดถึงคุณไหมเวลานี้เรามาดูกันนะทุกคน วันนี้เรามาเรนดอมกันนะทุกคนว่าคนทางไกลที่คุณคิดถึงเขาคิดถึงคุณไหมเวลานี้ เราให้พลังงานไพ่ช่วยบอกทีนะทุกคน เป็นพลังงานโดยรวมนะ ถ้าใช่ก็น้อมรับถ้าไม่ใช่ก็ผ่านนะทุกคน คนที่คุณคิดถึง เขาคิดถึงคุณไหม คนทางไกลเวลานี้เรามาดูกันนะทุกคน เป็นดวงโดยรวมนะทุกคน ถ้าใช่ก็น้อมรับถ้าไม่ใช่ก็ผ่านนะทุกคน คนที่คุณคิดถึงเขาคิดถึงคุณไหม คนทางไกลนะเวลานี้ คนทางไกลที่คุณคิดถึงเขาคิดถึงคุณไหม เวลานี้5 ใบนะทุกคน คนทางไกลที่คุณคิดถึงเวลานี้เขาคิดถึงคุณไหม คนคนนี้อายุน้อยกว่าคุณนะทุกคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขาเป็นคนทางไกลที่อายุน้อยกว่าคุณนะทุกคน ไม่แน่ใจว่าคุณหรือเขาเป็นคนที่ พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ สามเหรียญ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณมีการเจรจากันเกิดขึ้นนะทุกคน ประสบกันมังกรธาตุดินนะ คุณมีการเจรจากันเกิดขึ้นไหมตั้งแต่ผ่านมานะทุกคน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณสองคนนะ คนทางไกลคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ สบายๆนะทุกคน เก้าถ้วย กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำ คนคนนี้เขาคิดถึงคุณนะทุกคน คิดถึงความรัก คิดถึงคุณ เขาอยากจะมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะทุกคน สองถ้วยกรกฎพิจิกมีน เขาคิดถึงคุณนะคนทางไกลคนนี้เหมือนที่คุณคิดถึงเขานะ คุณได้บนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้อง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นตามที่คุณต้องการนะทุกคน คุณมีการบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอนนะทุกคน มีการเจรจากันเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างเขาคิดถึงคุณนะ สองถ้วย กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำ ห้าเหรียญ บางสิ่งบางอย่างที่ผ่านมาคุณสองคนน่าจะเคยมีเรื่องราวกันเกิดขึ้นนะ บางสิ่งบางอย่างที่ผ่านมาคุณสองคนน่าจะเกิดความไม่เข้าใจกันขึ้นบางสิ่งบางอย่างนะทุกคน แต่คุณสองคนมีความเข้าใจซึ่งกันและกันนะทุกคนสอง ถ้วยใบนี้มีความเข้าใจซึ่งกันและกันนะมีการเจรจากันนะทุกคน เรามาขอขยายไพ่ใบหนึ่งนะว่าเป็นอย่างไรนะทุกคน เก้าไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟนะ เขาคิดถึงคุณมากนะทุกคน คนคนนี้คิดถึงคุณมากนะ เก้าไม้เท้าเมษสิงห์ธนูเขาคิดถึงคุณเหมือนที่คุณคิดถึงเขานะทุกคน เขาคิดถึงคุณมากๆเหมือนกันนะทุกคน เขามีความคิดที่อยากจะกลับมาหาคุณที่อยากจะมาเจรจากับคุณนะทุกคน คนที่คุณคิดถึงเขาคิดถึงคุณเหมือนกันนะทุกคนเก้าไม้เท้าเมษสิงห์ธนูคิดถึงมากด้วยนะทุกคน เมษสิงห์ธนูธาตุไฟ